สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะอยู่แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel หรือช่องยูมารุมฮักนะอยู่แล้วก็ทักทาย FC เก่า My Love ด้วยค่ะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอเมริกาออสเตรเลียไอร์แลนด์ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ทุกๆคนละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิป ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะนะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆเนาะ เราจะมาพูดถึงนะคะคลิป ที่หนุ่มจินตนาการออกมาพูดนะคะ ออกมาเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละค่ะ ทำไมลุงป้านะคะ จึง ศาลชั้นต้นเขาถึงบอกว่าลุงป้าไม่หลุดเพราะเหตุใดใช่ไหมคะ ก็คือเขาเคยพูดในคลิปของเขาด้วยนะคะว่า เป็นเพราะทนายของลุงไม่จับประเด็นคำว่าซองขาว ไม่เพราะทนายของลุงป้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของซองขาว คือไม่ใส่ใจตรงส่วนนี้ เขาเคยพูดในคลิปเขานะคะ แล้ววันนี้ก็จะเอาคลิป ที่เขาพูดว่าลุงป้า เข้าไม่ถึงเขาเข้าไม่ถึง3คนพี่น้องเขาที่ขึ้นไปประชุมนะคะ ที่เขามีการไปประชุมกัน บนบ้านหลังหนึ่งในวัน ก่อนที่จะ เจอร่างน้องแล้วมั้งนะคะที่เขาพูดกันนะคะว่า ประชุมกัน แล้วก็ มีซองขาว มีข้าว111กระสอบนั่นแหละค่ะ ทุกคนออกต่างออกมายืนยันแล้วว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงเนาะ เขาก็เลยพูดว่าลุงป้าเข้าไม่ถึงเขาเลยไม่รู้ข้อมูล ตื้นลึกหนาบางว่าจะสู้ไปแนวทางไหน มันจึงเป็นในลักษณะนี้ต่อให้สู้ไปกี่ครั้งไม่ว่ากี่ศาลก็ยังคงจะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละที่เขาพูดที่มาเดวิเจลงในคลิปก่อนให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังในคลิปนี้อีกนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เขาก็จะพูดถึงนะคะ ฝากความบางอย่างถึงลุงถึงป้า เกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ออกมาพูดได้ออกมาเปิดเผยนั่นแหละค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนนะคะ ทุกคนเพราะ My Love JJ อยากให้ทุกคนฟังก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเล่าข่าวนะคะ
สนใจ แต่ก่อนเขามองว่า น่าจะยกใช่ไหม คือ ต้องเข้าใจด้วยนะว่า เมื่อเขาไม่ถึงนะครับ พ่อพระเอกและแม่นางเอกเข้าไม่ถึงพวกผมเนี่ย พ่อพระเอกและแม่นางเอกเข้าไม่ถึงพวกผมเขาไม่รู้หรอกว่า เรารู้เรื่องอะไรบ้าง
เห็นไหมคะ
เขาเข้าไม่ถึง พอเขาเข้าไม่ถึงเขาก็เลยก้มหน้าก้มตาสู้ พอก้มหน้าก้มตาสู้ มันเหมือนต่อยมวยแบบก้มหน้าก้มตาต่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีหมัดเด็ดอะไรก้มหน้าก้มตา ตอนนั้น เนี่ย ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆ เหมือนเดิมเป๊ะๆ มีอยู่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่ ผู้สูญเสียเนี่ย ตัวที่สุดคือ ไอ้สามตัวนี้ไปหาพี่มัน แค่นั้นเอง ทั้งสามตัวนี้ไปหาพี่มันมันกลัวอย่างเดียว แล้วมันจะ ที่มัน มืดมืดอยู่ที่มันยืนอยู่กลางมืดมันไม่มีแสงสว่างหาอะไร ถ้าใครไปจุดเทียนอยู่กลาง มุมมืดมืดนะ มันจะสว่างขึ้นมาทันทีแล้วมันจะเก็ต แล้วมันจะเก็ตแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ้างอะไรอ่ะ ลูกกูตาย ตั้งแต่นั้น ไม่เคยใครกล้าหือกล้าอือกับลูกกูตายลูกกูตายครับ ครับผมครับพี่ครับครับผมครับครับพี่สูญเสียครับครับครับ อันนั้นสองคนยังเขายังลูกเขายังอยู่ครับครับครับพี่ครับ แต่พี่อยากจะทำอะไรพี่บอกเลยนะ ช่วยเต็มที่ครับพี่ อยากจะให้พาไปไหนไปครับครับลูกพี่ตายครับครับครับขอโทษครับพี่ ครับ ถ้าใคร ออกนอกกรอบถ้าใครออกนอกกรอบ FC ก็จะบอกไอ้เลว เป็นน้องแท้ๆไอ้เลวไอ้เลวลูกเขาตายนั่นน่ะลูกเขาตายนะลูกเขาตายไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้ครอบครัวเลวลูกเขาตายแท้ๆนะเขาเป็นผู้สูญเสียนะลูกเขาตายครับครับครับผมครับครับไม่ออกนอกกรอบครับผมครับ ครับผมอยู่ในกรงครับผมครับครับครับ เอ้ยมึงอย่าพูดนะกูฟ้องมึงนะกูฟ้องมึงนะอย่านะเว้ยอย่าครับครับครับผมครับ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  ครับลูกมึงตายครับผมครับครับ โอ้ยมันผลิตมาใหม่ไม่ได้เนาะโอ้ครับครับครับโอ้มันเอาคืนไม่ได้โอ้ครับครับครับ อย่างอื่นป่ะ ผมเข้าใจลูกมึงตาย แต่พฤติกรรมมึงอะ แต่พฤติกรรมมึงอะ คนมองแต่ว่าลูกมึงตายแต่คนไม่ได้มองว่าพฤติกรรมของมึงเป็นอย่างไร มึงเข้ามาหาคนอยู่ในบ้านไม่ได้หรือว่าคนอยู่ในหมู่คนอยู่ในครอบครัวไม่เข้าไปหามึงอีกแล้ว เพราะมึงเป็นคนอย่างนั้น อย่าปากสั่นนะเอ้ยเปิดไม่เลยเปิดไม่เลยคิดนะเปิดไม่เลยกูมีอีกเยอะกูมีอีกเยอะ เออ กูมีถ้าเปิด ทั้งหมดนี่นะ ถ้าเปิดทั้งหมดมึงอย่าปากสั่นสิมึงอย่าปากสั่นสิ เออ อย่าโอ้ยมีพยานเนี่ยไม่ เออ ขู่ได้แต่หมา เออ ขู่ได้แต่หมา โอ้ย ต่อไปนะ ต่อไปเนี่ย ต่อไปคนจะได้รู้ว่ามันตอแหลสุดตีนขนาดไหน เชื่อดิ รอดูว่าอีกไม่นานหรอก มึงจะตอแหลหน้าด้านได้สุดตีนขนาดไหนเดี๋ยวคนรู้
ทะเลาะกันในครอบครัวก็ออกมาเปิด
ผมถามหน่อย มันมีอยู่สองอย่าง มี FC อยู่สองฝั่ง